ยังไม่ดีครับฮัลล หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าการดูแลตัวเองดูแลเฉพาะผิวพรรณให้ดูสดใสให้ดูนวลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะมันมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่เราตื่นขึ้นมาจากที่นอนแล้วเรารู้สึกสดชื่นมีพลังสมองปลดโปง่งคิดอะไรก็คิดออกทําอะไรก็กระฉับกระเฉงอันนี้ต่างหากคือของขวัญที่ดีที่สุดสําหรับเรานมแบบมอบนมพึ่ง1650ของออสเวลไลตัวนี้ค่ะช่วยเติมเต็มตรงนั้นได้จริงๆเพราะว่าเขาเนี่ย แน่นด้วยสารสำคัญอย่างเทนเอชดีเอที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงทั้งผิวพรรณลดความอ่อนล้าและที่สำคัญช่วยปรับสมดุลให้กับฮอร์โมนของเราเนี่ยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสมดุลมันแข็งแรงจากข้างในมันจะส่งผลออกมาข้างนอกทั้งเรื่องของอารมณ์ความมั่นใจและพลังบวกแล้วเมื่อเรามีแล้วเราก็พร้อมที่จะมอบพลังบวกนี้ให้กับคนรอบๆข้างเราด้วยค่ะและถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะหนูบําลองมาแล้วมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาผลิตและนําเข้าจากออสเตรเลียด้วยมาตรฐานเดียวกับยาเลยมีทั้งออยของออสเตรเลียออยของไทยและเครื่องหมายฮาลาลด้วยครบการดูแลตัวเองด้วยนมพึ่ง1 6ึ่งของออสเวลล์ไลฟ์ค่ะไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยนะคะแต่มันเป็นเรื่องของการบอกรักตัวเองได้ทุกๆุกวันเริ่มง่ายๆแค่วันละหนึ่งเม็ดกับนมพึ่งดีๆแบบนี้เองค่ะลองแล้วจะรู้เลยว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราได้จริงๆค่ะ